พอดูดบุหรี่เสร็จแล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้องเหนือขั้นกว่าบุหรี่มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยเว้ยนอกจากกัญชา สวัสดีครับผมถาจอห์นสันนะครับก็วันนี้นะครับตามหัวเรื่องเลยฮะผมจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องที่ผมเคยดูดกัญชาครับผมบอกตามตรงนะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่มันไม่ได้น่าอวดนะครับเตือนน้องๆหนูๆทุกคนเลยนะเด็กที่ต่ำกว่าอายุ18ปีนะครับควรใช้อะไรนะวิจารณญาณควรไต่ตองควรไต่ตองซะหน่อยเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับสำหรับตัวพี่แล้วก็สามารถเอาประสบการณ์ของพี่เนี่ยไปไต่ตองไปคิดว่าเฮ้ยกูจะลองดีไหมวะไอ้เหี้ยถ้าลองไปแล้วอ่ะมันจะเกิดผลเสียอะไรบ้างดูดไปขึ้นมาแล้วแบบกูจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็ฟังจากคลิปนี้นะครับผมโอเคมาเข้าเรื่องเลยฮะต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีตอนนั้นอ่ะผมอยู่ม.4 ม.5 เป็นช่วงที่แบบว่ากำลังคึกคะนองอ่ะตามเพื่อนโชว์หญิงแต่งตัวอะไรเงี้ยแบบเด็กผู้ชายครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วก็เริ่มมีการไปลองบุหรี่ครับอันนี้เป็นสาเหตุแรกเลยนะครับที่ทำให้ก้าวกระโดดไปสู่ยาเสพติดตัวอื่นนะครับผมแต่ผมบอกก่อนนะว่าที่บ้านของผมนะครับเป็นบ้านที่ไม่มีเรื่องของบุหรี่เลยนะฮะผมก็เลยไม่ได้รับอิทธิพลอะไรมาจากที่บ้านนะครับเรื่องของการสูบบุหรี่และจะเท่เรื่องของการที่แบบว่าเราไปมองผู้ใหญ่ดูดบุหรี่อะไรเงี้ยคือในหัวผมอะไม่มีเลยเว้ยคือมาจากสังคมของเพื่อนล้วนๆเลยโหและเหตุการณ์ที่ผมลองบุหรี่ครั้งแรกเป็นเหตุการณ์ที่มันมากนะครับเดี๋ยวเอาไว้เล่าเป็นคลิปแยกเนอะผมก็ลองบุหรี่เว้ยดูดไปดูดดูดดูดจนดูดเป็นฮะแล้วก็เหมือนว่าพอดูดบุหรี่เสร็จแล้วอะไรเงี้ยมันก็ต้องเหนือขั้นกว่าบุหรี่มันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยเว้ยนอกจากกัญชาเพราะว่าในเรื่องของทั้งสื่อแล้วก็ในสังคมเพื่อนมันคุยกันเฮ้ยมึงดูดกัญชามาดูกัญชาแล้วจะขำนะเว้ยอ่ะคุณเคยได้ยินไหมแบบดูดกัญชาแล้วมันจะยิ้มนะเว้ยมันจะขำมันจะหัวเราะมันจะ happy มันจะสนุกอะไรเงี้ยมันจะลอยตาจะลอยมันเท่อะเข้าใจป่ะมันเท่มากไอ้เหี้ยแม่งเมาตาลอยๆมาโรงเรียนแม่งโคตรเท่เลยแต่ผมบอกเลยนะว่าผมยังไม่ตัดสินใจลองนะฮะเพราะว่าความรู้สึกเราอะพูดตามตรงเลยว่าผมรู้สึกกลัวด้วยความที่ผมเด็กนะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันรุนแรงเกินไปมันผิดกฎหมายมันไม่ถูกต้องมันไม่โอเคครับสำหรับเด็กที่อายุประมาณนั้นแต่ว่าด้วยความที่สังคมเพื่อนนะครับก็เลยทำให้ได้เข้าไปลิไปลองนะฮะผมแล้วก็ผมจะพูดถึงความรู้สึกตอนที่ผมได้ดูดนะครับว่ามันเป็นยังไงผมบอกตามตรงนะว่าดูดกับเพื่อนอ่ะแม่งสนุกเว้ยแม่งเมาแม่งมันแม่งแบบอื่นๆลอยๆมันแบบเหมือนทำให้เส้นประสาทในสมองเราเอ้ยผมพูดไม่ถูกว่ะผมจะพูดถึงความรู้สึกนะมันจะทำเหมือนแบบว่าให้เราแบบชาๆครับเอาง่ายๆเหมือนกินเหล้าอ่ะแต่แค่ไม่มีกลิ่นเหล้ามันจะเคิมมากกว่ามันจะมึนๆลอยๆที่ยิ้มเนี่ยเพราะว่าในหัวแม่งไม่คิดอะไรไว้ก็ <laughs> ล่ะเฮ้ยจริงบอกว่าเฮ้ยมึงเป็นยังไงบ้าง <laughs> เอ้ยมึงทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการซื้อขายนะครับว่ามันขายยังไงอันนี้ผมไม่ได้แนะนำมาให้น้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆไปซื้อนะครับผมมาพูดเพื่อเป็นความรู้แล้วก็เป็นการแชร์ประสบการณ์นะฮะก็คือผมอ่ะเคยไปซื้อกับเพื่อนแล้วผมจำได้เลยผมเจอตำรวจแต่ว่าตอนนั้นตำรวจไม่ได้ค้นอะไรนะฮะอุ้ยแล้วตอนนี้ผมมาเล่าตำรวจจะจับกูไหมเนี่ย คือมันเรื่องมันนานมากแล้วนะครับตอนนี้ผมเลิกหมดทุกอย่างนะก็มาต่อผมเคยไปซื้อกัญชากับเพื่อนนะครับตอนนั้นอะประมาณเที่ยงคืนนะครับผมแล้วก้อนมันอะเหมือนเคยเห็นพวกคนอซุปก้อนปะนั่นแหละตอนนั้นราคาประมาณ100ถึง120นะครับผมมันจะเป็นใบกัญชาแบบแห้งอะแล้วก็อัดแท่งๆอะเฮ้ยผมก็ไม่ค่อยรู้ว่าผมเรียกไม่ค่อยถูกมันเป็นเหมือนคนอซุปก้อนอะก้อนแค่นั้นก้อน100ถึง120นะครับส่วนตัวนะผมว่ามันแพงมากนะครับแต่ว่ามันก็จะมีการที่เขาเรียกว่าเอาไปยำมาฮะก็คือจะเด็ดจากก้อนนั้นน่ะเด็ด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 ออกมาขยี้ขยี้แล้วก็เอาไปใส่กับไส้บุหรี่เขาก็จะเรียกเป็นการยำเพื่อนๆคงจะสงสัยนะครับว่าทำไมอยู่ดีผมถึงมาเลิกได้เรื่องมันอยู่ตรงนี้เว้ยที่ผมตัดสินใจเลิกนะครับเพราะว่าแม่ครับตอนนั้นอ่ะผมไปดูดกัญชากับเพื่อนที่บ้านเพื่อนเว้ย feel เราแบบมันสนุกแล้วก็ขำเพลิดเพลินนะฮะและที่จู่ๆแม่งมีตำรวจแม่งขับผ่านมาเว้ยปื๊ดฟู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 ตอนนั้นผมหลบกับเพื่อนแทบไม่ทันอ่ะในใจผมแบบตุ้มตุ้มต่อมๆอะครับกลัวแบบตุ๊ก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 ไอ้เหี้ยถ้าตำรวจเข้ามาที่บ้านจะทำยังไงอะไรเงี้ยคือแบบผมกลัวมากแต่ผมไม่ได้โดนตำรวจจับนะแค่แบบว่าเพื่อนมันก็รีบยัดของอ่ะเข้าไปในตัวผมเว้ยแล้วก็ให้ผมอ่ะขับรถออกไปเลยเพื่อนมันก็บอกว่าเนี่ยถามึงดูดให้หมดเลยนะเว้ยมึงเอากลับไปแล้วมึงก็ดูดให้หมดเลยถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นช่วงเย็นวันพุธอ่ะผมก็ขับกลับบ้านไปเว้ยแล้วผมก็เอาเนื้อมาใส่ตัวบุหรี่พันลำอ่ะได้ประมาณ3ตัวมั้งพอเช้าวันพฤหัสช่วงประมาณตอนตีสี่ตีห้าเงี้ยผมแอบออกจากบ้านไปที่ที่แบบไม่ค่อยมีคนนะครับแล้วผมก็เอาไอ้บุหรี่ที่พันกัญชา3ตัวนะไปดูดเว้ยผมก็ดูดและด้วยความที่ผมกลัวและตรงนั้นมันใกล้ผมจะบอกว่าตรงที่ผมไปมันไม่มีคนก็จริงนะเว้ยแต่แม่งแบบมันใกล้ป้อมตำรวจครับเพื่อนๆ ผมบอกเลยผมดูดไปด้วยแล้วผมก็กลัวเว้ยผมกลัวทั้งตำรวจและผมก็กลัวทั้งแม่รู้ถ้าแม่กูได้กลิ่นไอ้เหี้ยกูจะทำยังไงวะผมกลัวว่าผมอาการจะออกผมกลัวว่าไอ้เหี้ยถ้ามีคนมาเห็นกูจะทำยังไงวะเนี่ยผมกลัวทุกอย่างในหัวผมมีแต่ความกลัวเว้ยแล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น ผมไม่ได้มีความสุขเว้ยผมไม่ขำผมไม่ยิ้มผมไม่ฮาความรู้สึกตอนนั้น ผมควบคุมตัวเองไม่อยู่ในหัวผมอะมันเหมือนมันมีหลายคนนะฮะตีในหัวผมมันมีทั้งไอ้ถาคนดีไอ้ถาคนเลวมันแบบมันคุยกันครับมันเหมือนในการ์ตูนเลยเว้ยมันเหมือนในหนังเลยไอ้คนดีก็บอกไอ้ถามึงอย่าดูดมึงไม่สงสารแม่มึงเหรอวะเฮ้ยแล้วถ้าตำรวจรู้ล่ะมึงจะทำยังไงวะที่บ้านมึงอ่ะเขารับมึงไม่ได้แน่เลยไอ้คนเลวก็บอกว่าไอ้เหี้ยมึงดูดไปเถอะมึงก็ทำเนียนๆไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นละตอนนั้นในหัวผมแม่งแบบตีกันมากเว้ยจนผมน้ำตาผมไหลอ่ะผมก็เลยรีบกลับมาบ้านเว้ยแล้วขับรถแบบผมพูดตามตรงนะตอนนั้นผมขับรถผมเกือบคว่ำรถมันส่ายอะไรแบบในหัวแม่งแบบมันเหมือนคนเมาอ่ะเหมือนกินเหล้า 3-4 กลมอะไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ากูจะพูดไงวะมันแบบแม่งมึนมากผมก็ขับเข้าบ้านไปเว้ยแล้วตอนนั้นผมยังไม่ได้อาบน้ำใช่ป่ะผมต้องอาบน้ำก่อนเพื่อที่จะมาแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วตอนนั้นแม่ตื่นแล้วแม่กำลังทำกับข้าวนะครับผมก็รีบไปอาบน้ำผมก็คิดว่าอาบน้ำแม่งต้องคลี่คลายลงเว้ยแต่แม่งไม่ใช่เลยไอ้เหี้ยในหัวแม่งแบบตีกันกูจะไปโรงเรียนทันไหมแม่กูจะรู้ไหมอาการกูออกบอกว่าไอ้เหี้ยตาแม่งก็แดงแบบทุกอย่างแม่งแบบไปหมดเลยผมคุมเหี้ยอะไรไม่อยู่เลยเว้ยจนผมร้องไห้ในห้องน้ำครับเพราะว่าในหัวมันตีกันตีปั๊บปึ๊ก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 ผมร้องไห้เลยเว้ยเหมือนคนบ้าแล้วผมก็ออกมาจากห้องน้ำแล้วก็แบบนอนกลางบ้านนะครับแล้วแม่ก็รีบวิ่งมาดูผมเลยเว้ยว่าเฮ้ยปอเป็นอะไรปอคุยกับแม่ปอ ผมบอกเลยผมเหมือนไอ้เหี้ยกูแบบกูเหมือนคนในร่างทรงอ่ะแบบ ช่วยช่วยอะไรอย่างเงี้ยแบบอาการหนักมากอ่ะแล้วแม่ก็บอกปอเป็นไรปอเป็นอะไรปอคุยกับแม่ตอนนั้นผมร้องไห้เลยเว้ยแล้วผมจำได้ผมกราบตีนแม่เลยเว้ยผมพูดหมดเลยผมสารภาพผมขอโทษแม่น้ำตาตอนนั้นน้ำตาผมไหลแม่ก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรวัยรุ่นแม่ก็เข้าใจผมแบบรู้สึกผิดมากๆตอนนี้ผมพูดแล้วผมก็ยังรู้สึกผิดอยู่นะฮะเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนอุทาหรณ์ติดตัวนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็ถามแม่ว่าแม่แล้วมันทำยังไงมันถึงจะหายเพราะตอนนี้ปอเหมือนปอคุมสติตัวเองไม่อยู่ปอแบบปอเหมือนคนบ้าเลยอะไรเงี้ยเอาจริงๆแม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไงถึงจะหายแม่ก็เลยโทรไปถามพ่อพ่อก็เลยบอกว่านอนไปสักพักประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็หายและซึ่งมันก็เป็นจริงๆนะครับนอนไปสักพักอะไรเงี้ยมันเหมือนให้ฤทธิ์มันอ่อนลงอ่ะมันก็หายเว้ยมันก็อาการมันก็ดีขึ้นแต่ผมจะบอกว่าก็ตอนที่ผมนอนอ่ะแม่งโคตรลำบากเลยคุณผู้ชมรู้ไหมมันเป็นยังไงตอนที่ผมหลับตานะไอ้คนอีกคนหนึ่งอ่ะมันก็สั่งผมว่าสมองสั่งให้หลับตาเนี่ยผมยังจำคำนี้อยู่เลยพอผมหลับสมองสั่งให้หลับตาพอผมหายใจเข้าสมองสั่งให้หายใจเข้าพอผมหายใจออกสมองสั่งให้หายใจออกผมพลิกไปทางมาสมองสั่งให้พลิกไปพลิกมาไอ้เหี้ยมันแบบมันนอนไม่หลับเว้ยมันแบบมันเหมือนมันมีคนนึงอ่ะบอกทุกกิริยาท่าทางของกูเลยว่าเฮ้ยมึงต้องทำอะไรต่อมึงต้องทำอะไรต่อสมองสั่งสมองสั่งสมองสั่งไอ้เหี้ยผมนอนแทบไม่ได้อ่ะประมาณเกือบ20นาทีจนกว่าจะหลับแล้วพอผมตื่นผมก็ไปขอโทษแม่ไหว้แม่นะครับแล้วก็บอกสัญญากับแม่นะครับว่าจะไม่ยุ่งอะไรกับพวกนี้อีกแล้วและซึ่งผมก็ทำมันได้ครับผมผมก็ทำมันได้เว้ยผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรกับพวกนี้อีกเลยนะครับแต่ผมบอกตามตรงนะหลังจากที่เกิดเรื่องนี้สังคมพวกนี้มันไม่ได้ซาไปนะครับมันก็ยังเข้ามาเข้ามาเข้ามาแต่ผมจะบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราเว้ยว่าเราจะรับหรือไม่รับผมก็ปิดกั้นเรื่องนี้เลยไม่เปิดรับไม่แสวงหาเพื่อนนะผมยังคบอยู่เพราะเพื่อนผมอะผมพูดเลยนะเพื่อนผมนิสัยดีผมยังคบคุยแต่เรื่องพวกนี้เราต้องละเว้นนะครับเราต้องตัดเหตุการณ์จะไม่เกิดขึ้นอีกเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะกลัวเพื่อนจะเกลียดกลัวเพื่อนอะไรแต่ถ้าผมเชื่อเลยเราพูดกับเพื่อนตรงๆเฮ้ยกูไม่เอาอ่ะกูขอปฏิเสธเว้ยเพื่อนไม่โกรธคุณหรอกครับถ้าเพื่อนคุณเป็นเพื่อนของคุณจริงๆอ่ะเพื่อนคุณจะเข้าใจเว้ยโอเคนะผมอยากจะเตือนน้องๆทุกคนนะครับอย่าไปลิอย่าไปลองเลยจริงๆมันไม่มีอะไรดีหรอกเว้ยเสียทั้งสุขภาพเสียทั้งจิตใจเสียคนที่เรารักด้วยครับถ้าพ่อแม่น้องรู้หรืออะไรรู้เงี้ยพ่อแม่น้องเสียใจแน่ๆคือมันไม่ดีอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงวะมันไม่ดีจริงๆนะครับก็ถ้าชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยผมมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเยอะเลยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับสวัสดีครับ